สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาต่อมังงะเรื่อง Campus Master EP ที่ 201-210 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยค่ะ
เหิม ย่า เพื่อที่จะแก้แค้น ฉันได้ฝึกฝนทักษะมาอย่างหนัก แล้วได้ศึกษาวิธีการขว้างมีดของคุณมาอย่างละเอียดแล้ว โอ้ วันนี้ในปีหน้าจะเป็นวันครบรอบวันตายของคุณ เย่จิ้งเฉิน ย่า ย่า เอื้อ เฮ้ย ย่า ฮะ เอื้อ
ฮะ
ย่า
ย่า ฮะ อ้า ฮะ
ฉันหวังว่าคุณจะกลับใจและแก้ไขมันทันนะ ไปลั่วตายแล้วเหรอ เหิม แม้ว่าฉันและคุณจะเป็นคู่ต่อสู้กัน วันนี้ฉันจะให้โอกาสคุณ อย่างน้อยในฐานะที่เราเป็นพี่น้องกัน ตราบใดที่สามารถจับมีดที่ขว้างไปทั้งสามเล่มได้ ฉันจะไว้ชีวิตคุณ มีดสามเล่มงั้นเหรอ คุณขว้างมีดให้ฉันดูออกจะบ่อย อย่าพูดเลยแค่สามเล่ม แม้แต่พันเล่มฉันก็สามารถทำได้ ไม่มีอะไรต้องกังวล ถ้างั้นก็ทำไม่ได้ล่ะ มีดมันเร็วมาก ไม่เหมือนกับการขว้างที่ผ่านมาเลย ให้ตายเถอะมันเร็วเกินไปแล้ว แม้แต่เงาของมีดก็ไม่สามารถจับมันได้ แต่ยังเหลือมีดอยู่อีกเล่มหนึ่งต้องจับมันให้ได้ เกือบไปแล้วเชียว ไม่คาดคิดเลยว่าทักษะของฉันจะด้อยกว่าเย่จิ้งเฉิน ลาก่อน สมาคมเดซี่ทุกคนจงฟัง ฮะ ฉันสู้เสียงได้ล้างแค้นแล้ววันนี้ และตัดสินใจจะกลับไปรับตำแหน่งสืบทอดสมาคม นับจากนี้เป็นต้นไป สมาคมซินสู้กับสมาคมเดซี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน ฉันไม่สนใจหรอกว่าพ่อของฉันจะร่วมมือกับสมาคมเดซี่มากน้อยแค่ไหน แต่ฉันจะบอกกับทุกคนว่า ในอนาคตหากทุกคนกล้าดูหมิ่นซินสู้เหมือนเมื่อก่อน ระวังจะอยู่ไม่เป็นสุข สู้เสียง เหิม ขอบคุณที่ช่วยหลี่หยาน เป้าหมายของฉันคือไปลั่ว การช่วยคนเป็นเรื่องบังเอิญ ไม่มีอะไรต้องขอบคุณ คุณเองก็ต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้นด้วย ตอนนี้ทั่วทั้งเมืองจิงไห่ มีตั้งแต่ผู้มีอำนาจไปจนถึงผู้ที่อยู่ตามท้องถนน พวกเขาต่างก็จ้องมองคุณ รอโอกาสที่คุณจะพลาด แล้วพวกเขาก็จะใช้โอกาสนั้นฆ่าคุณซะ ครั้งนี้มีเป้าหมายเดียวกัน เลยได้ร่วมมือกัน ถ้าหากครั้งหน้าเราเจอกันอีก ฉันกับคุณก็คือศัตรู หลังจากการต่อสู้ในครั้งนี้ เราได้ยึดสำนักงานใหญ่ของไปหยุนได้ แม้ว่าคนฝั่งเราหลายคนจะได้รับบาดเจ็บสาหัส สมาคมจิ้งจอกดำภายใต้สมาคมไปหยุนก็ยอมจำนนโดยสมัครใจเข้าร่วมกับเรา ส่วนหัวหน้าใหญ่บางคนก็ถูกจับตัวไป สมาคมไปหยุนได้จัดตั้งสำนักงานใหม่ขึ้นมา เนื่องจากในตอนนั้นเว่ยเซียนเจ้าไม่ได้อยู่ในสำนักงานใหญ่ เราจึงไม่สามารถจับตัวเขาได้ จิ้งเฉิน เราจะทำยังไงต่อไปดี นี่มัน ช่วยฉันด้วย ฮะ ตอนนี้ผู้หญิงในสมาคมจิ้งจอกดำกำลังตามตื้อขอให้ฉันแต่งงานด้วย และยังยืนยันจะทำอาหารให้ฉันกินให้ได้ บ้าที่สุดมันเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนเป็นพี่น้องกันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง คุณเข้าใจผิดไปเองหรือเปล่า ฉันไม่รู้อะไรด้วยเลยนะ
จุน คุณอยู่ที่ไหน
บัญชีนี้ฉันจะต้องล้างแค้นในภายหลัง ก่อนอื่น ตอนนี้ก็ช่วยฉันก่อน
ขอโทษด้วยนะ พวกคุณเห็นจุนบ้างไหม จุน รอฉันก่อน
อย่าตามมานะ ช่วยฉันด้วย ก็ดูเป็นแม่บ้านไม่เลือนดีนะ อูหยางกำลังตกอยู่ในความวุ่นวายซะแล้ว
แล้วจิ้งเฉินน้อยล่ะ
เหิม
แล้วเธอไม่ได้ตกอยู่ในความวุ่นวายงั้นหรอ จิ้งเฉินน้อย
มาท่าเหรอ
ไม่เจอกันนานเลยนะ จิ้งเฉินน้อย คิดว่าเธอจะลืมพี่สาวคนนี้ซะแล้ว
จิ้งเฉิน เธอเป็นใครเหรอ เธอเป็นเพื่อนร่วมรบของฉันเอง ตอนที่ฉันไปเป็นทหารที่ต่างประเทศนะ
ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมรบธรรมดานะ แต่เป็นเพื่อนที่สนิทลึกซึ้งกันมาก
ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน ฉันกำลังจะตายแล้ว
จิ้งเฉินน้อย
มาท่า เธอมาทำอะไรที่เมืองจิงไห่เหรอ แล้วก็หยุดเรียกฉันว่าจิ้งเฉินน้อยสักที
แน่นอน ฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องการให้เธอช่วย
ช่วยงั้นเหรอ
พี่สาวมาครั้งนี้มาเพื่อทำภารกิจสังหารบุคคลหนึ่งที่อยู่ในระดับสูง การจะฆ่าเขานั้นค่อนข้างลำบากนิดหน่อย เป็นเพราะที่นี่มีการควบคุมปืนอย่างเข้มงวด มันเลยยากที่จะเอาอาวุธเข้ามาได้ ดังนั้นฉันจึงอยากขอให้เธอช่วยหาอาวุธให้ฉันหน่อย
อาวุธเหรอ ต้องการอาวุธไปฆ่าใครกัน
ผู้บัญชาการกองทหารลั่วหมิงไห่
ฮะ จิ้งเฉินคุณคิดยังไง แม้ว่าลั่วหมิงไห่จะเสียชีวิต กองทัพก็จะได้รับผลกระทบอย่างหนัก แต่มันก็เป็นเรื่องจริง ที่เขากับสมาคมเดซี่สมรู้ร่วมคิดกันอย่างลับๆ เนื่องจากเราไม่มีหลักฐานเอาผิดเขาได้ การปล่อยให้คนอื่นมาจัดการเขาก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี แต่มันก็ไม่ได้แย่ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อลั่วหมิงไห่เสียชีวิตไปแล้ว สู้หลีตีกับสมาคมของเขาก็มีศูนย์กลางอยู่ที่ลั่วหมิงไห่ พวกเขาจะต้องตกอยู่ในความวุ่นวายแน่ ในเวลานั้น การที่เราจะให้ผู้อำนวยการเซินกลับเข้ามามีอำนาจ และการรวมเมืองจิงไห่ก็อยู่แค่เอื้อมแล้ว คุณเป็นประธาน ฉันจะทำตามที่คุณพูด เราช่วยหาอาวุธให้ได้ แต่จำเป็นต้องรู้ว่าใครคือคนที่ต้องการฆ่าลั่วหมิงไห่
จิ้งเฉินน้อย เธอก็รู้กฎของฉันดี ฉันไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลใดๆเกี่ยวกับนายจ้างให้คนอื่นรู้ได้ แต่ถ้าเธอเต็มใจเรียกฉันว่าพี่สาวที่แสนดี พี่สาวคนนี้ก็สามารถบอกเธอได้นะ
พี่สาวที่แสนดี
โอ้ จิ้งเฉินน้อย ช่างพูดจาไพเราะจริงๆ พี่สาวจะบอกเธอในทันที ผู้ว่าจ้างในภารกิจนี้ก็คือ มาเฟีย
มาเฟียเหรอ
จิงไห่เป็นเมืองที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจมากที่สุด แล้วเธอก็รู้ดีว่าเมืองนี้ให้ผลประโยชน์มากมายเพียงใด พวกมาเฟียต่างก็ต้องการขยายอาณาเขตอิทธิพลของตัวเอง เมืองจิงไห่จึงเป็นตัวเลือกแรกโดยปริยาย
การฆ่าลั่วหมิงไห่จะเป็นการเขย่าขวัญและการโจมตีสมาคมเดซี่
นั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ มันเป็นอาวุธจำนวนมาก หามาเท่าที่เธอจะหามาได้นะ จิ้งเฉินน้อย
นี่พี่สาว หยุดเรียกฉันว่าจิ้งเฉินน้อยสักที นี่มันเป็นอาวุธสงคราม ฉันจะต้องหาอาวุธสงครามงั้นเหรอ
สำนักงานใหญ่ชั่วคราวของสมาคมไปหยุน
หลังจากทำงานกับนายกเทศมนตรีและคนอื่นๆเป็นเวลานาน ฉันคิดว่าจะกลับมานอนพักให้สบายใจ แต่กลายเป็นว่าสมาคมกลายเป็นแบบนี้ได้ ติดต่อทุกคนในสมาคม คนที่สามารถเคลื่อนไหวได้ ให้ไปโจมตีจิ้งเหมาทันที เท่าที่สมาคมไปหยุนสูญเสียไป สมาคมจิ้งเหมาก็ได้สูญเสียไปไม่น้อยเช่นกัน เลิกประชุม เกิดอะไรขึ้น ฉันได้ยินมาว่าเว่ยเซียนเจ้าได้นำทีมมาโจมตีเป็นการส่วนตัว และได้เกิดการสูญเสียร้ายแรงกว่าที่คิดเอาไว้ พี่น้องของเราได้ตายไปหลายสิบคน และบาดเจ็บสาหัสหลายร้อยคน ตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ไปกันเถอะ นี่เลือดจะต้องชดใช้ด้วยเลือด จัดการเว่ยเซียนเจ้าเพื่อนำเลือดมาเซ่นไหว้เหล่าพี่น้องของเราที่ตายไป ประธานเฟิง คุณคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้ว่าเย่จิ้งเฉินจะพูดจาหยาบคาย แต่ฉันกับตระกูลเย่มีความสัมพันธ์ที่ดีในอดีต ฉันกลัวว่าการร่วมมือกับไปหยุนอาจจะสูญเปล่า ตราบใดที่ประธานเฟิงร่วมมือกับไปหยุนเพื่อสังหารจิ้งเหมา ทุกอย่างในจิ้งเหมาก็จะกลายเป็นของเทียนเหมิน ผู้บัญชาการลั่ว ผู้อำนวยการสู้ นายกเทศมนตรีหลี พวกเขาจะช่วยคุณรักษาตำแหน่งประธานเทียนเหมินได้อย่างแน่นอน เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ เป็นอย่างที่พูดแน่นอน การร่วมมือครั้งนี้ขอให้ราบรื่น ประธานต้องการจะร่วมมือกับไปหยุนจัดการจิ้งเหมาใช่ไหม อีกอย่างก็สัญญา อีกอย่างก็จำใจต้องทำ แม้เว่ยเซียนเจ้าจะมีความสามารถอยู่บ้าง แต่ก็น่าเสียดายที่เขายังไม่บรรลุนิติภาวะ และเขาก็ยังเด็กเกินไป ติดต่อเย่จิ้งเฉิน ถามเขาดูซิว่าเขาสนใจจะร่วมมือไหม ครับ ท่านประธาน หัวหน้า เทียนเหมินจะช่วยเราในครั้งนี้ เราต้องชนะแน่อย่าเพิ่งตื่นเต้นไปเลย เฟิงเจียติงก็มีชื่อเสียงอีกหลายด้าน ตอนนี้เขาคงกำลังติดต่อกับจิ้งเหมาเพื่อร่วมมือกัน แจ้งทุกคนในสมาคมให้ทราบ โจมตีสมาคมเทียนเหมินในทันที กำจัดเขาก่อนที่พวกเขาจะร่วมมือกัน รับทราบ อะไรนะ ไปหยุนเปิดฉากโจมตีเทียนเหมินงั้นเหรอ นี่เป็นข่าวด่วนที่เสี่ยวหลงเพิ่งจะรู้ ก่อนหน้านี้เฟิงเจียติงยังคุยกับเว่ยเซียนเจ้าอยู่เลย เกี่ยวกับการร่วมมือกันเพื่อกำจัดเรา หลังจากนั้นเฟิงเจียติงก็ได้ติดต่อมาหาฉันเป็นการส่วนตัว แล้วเขาก็ถามฉันว่าต้องการจะร่วมมือกันเพื่อไปจัดการกับไปหยุนไหม หลังจากนั้นก็เป็นอย่างที่ทุกคนรู้ อยู่ๆไปหยุนก็ทำสงครามกับเทียนเหมิน ฉันสับสนเล็กน้อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เว่ยเซียนเจ้าได้สร้างเครือข่ายไว้มากมายในเมืองจิงไห่เพื่อที่จะคัดกรองและรวบรวมข่าว เขาอาจจะรู้ว่าเฟิงเสียติงอาจจะหักหลังเขา เขาก็เลยชิงลงมือก่อน แล้วตอนนี้เราจะร่วมมือกับเทียนเหมินไหม ไปหยุนสามารถระดมกำลังมาต่อสู้กับเทียนเหมินได้ หลังจากที่มีสงครามใหญ่ มันต้องมีอะไรซับซ้อนแน่ ตัดสินจากการร่วมมือกันครั้งก่อน สู้หลีกับสมาคมเดซี่ พวกเขาได้ให้การช่วยเหลือกันอย่างลับๆ พี่เฉิน มีชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งกำลังตามหาคุณ เขาบอกเป็นคนรู้จัก ต้องการจะพบคุณ เหิม เจ้าเด็กเลว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ แกสบายดีไหม ครับเหรอ
หลังจากที่ได้ยินทั้งหมดจากเธอ ฉันก็ได้พูดคุยกันกับทุกคน แล้วก็ตัดสินใจว่าพวกเราจะช่วยเธอ ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับการจัดหาอาวุธให้ฉันก็แล้วกัน แม้ว่าจะมีคนไม่มากเท่าไหร่ แต่ทั้งหมดก็เป็นยอดฝีมือ จิ้งเฉินน้อย อย่าได้กังวลเลย
พูดมาเลยมันคืออะไร ฉันสามารถช่วยได้นะ เป้าหมายในครั้งนี้คือการลอบสังหารเว่ยเซียนเจ้า หัวหน้าสมาคมไปหยุน จากรายการของของเธอ ฉันเห็นมีอาวุธมากมาย คราวนี้ฉันจะใช้มันจัดการกับไปหยุน แผนมีดังต่อไปนี้ จะมีการลอบเข้าไปในร้านอาหารของไปหยุน เพื่อตัดวงจรไฟฟ้า ในช่วงเวลาแห่งความมืดนั้นศัตรูจะต้องตื่นตระหนกอย่างแน่นอน เป็นประโยชน์อย่างมากต่อการดำเนินการของเรา มาธากับเคสจะซุ่มอยู่บนตึกสูงใกล้กับร้านอาหารของไปหยุน ซึ่งเป็นจุดที่สมบูรณ์แบบมาก เป็นจุดที่เหมาะกับการซุ่มยิงระยะไกล ครับ แจ็ค ฮั่นหลิน และฉันจะเข้าไปทางด้านหน้า ฆ่าไปหยุนทุกคนในร้านอาหาร อย่าปล่อยให้ใครเหลือรอด เริ่มดำเนินการได้ ฮะ ไฟดับเหรอ ไปดูซิเกิดอะไรขึ้น แก้ไขมันอย่างรวดเร็วซะ จะไม่ยอมให้พวกคุณทำสำเร็จ ฮะ ย่า เออ ย่า หืม เออ
ฆ่าเขาไม่ได้ เขาพบเราก่อนใช่ไหม
ไม่เป็นไร ครั้งต่อไปยังมีโอกาสที่เขาจะต้องตาย ย่า เจอกันทุกที่เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ ย่า เออ ฮะ ย่า คุณโอเคใช่ไหม ไม่เป็นไร บาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะ นินจาเหล่านี้มันสามารถซ่อนตัวได้ น่ารำคาญจริงๆ ไม่มีวิธีอื่นหรือยังไง เคส คุณอยู่ที่ไหน เป็นยังไงบ้าง โดนแขนของเป้าหมาย แต่ตอนนี้เขาซ่อนตัวอยู่ ตราบใดที่เขาโผล่หน้ามา ฉันจะยิงเขาแน่นอน ฉันเกรงว่าเราจะไม่สามารถรอจนกว่าเขาจะโผล่หน้าออกมาได้ ถ้าลั่วหมิงไห่รู้ เขาต้องส่งกำลังเสริมมาแน่ เมื่อถึงเวลานั้นเราจะต้องเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอย่างมาก ต้องรีบกำจัดเว่ยเซียนเจ้าโดยเร็ว แล้วรีบหนีโดยด่วน ไอเด็กเลว ฉันมีความคิดดีๆนะ อะไรล่ะ เรามีหน้าที่รับผิดชอบในการโจมตี ถ้าแกอยู่ท่ามกลางสมาคมเดซี่ แกก็ไม่สามารถไปฆ่าเว่ยเซียนเจ้าได้ ดังนั้น ลุยเลย แกบอกว่ายิ่งรอช้าก็ยิ่งเป็นผลแย่สำหรับเรา เพราะเว่ยเซียนเจ้าต้องการจะซ่อนตัว ดังนั้นเราจะต้องโจมตี อย่าได้กังวลกับนินจาพวกนั้น มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก คุ้มกันให้ด้วย ฉันจะลุยเข้าไปอย่างรวดเร็ว แจ็ค ฮั่นหลิน ไอเด็กเลว ลุยไปเลย ฮะ เย่อ ฮะ วิ่ง อย่าหยุด ฉันอยู่นี่แล้ว ข้างในไปหยุนถูกกำจัดหมดแล้ว ส่วนหัวหน้าก็ขึ้นอยู่กับคุณ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้เว่ยเซียนเจ้าอยู่รอดพ้นคืนนี้ได้ ยังคงเฝ้ามองฉันอยู่ ดูเหมือนว่าต้องการจะฆ่าฉันแน่ เกรงว่าคืนนี้ฉันคงไม่รอด หากต้องการจะออกไปจากห้องนี้ จะต้องถูกคนซุ่มยิงเห็นแน่ นัดแรกเขาฆ่าฉันไม่ได้ นัดต่อไปฝ่ายตรงข้ามต้องฆ่าฉันได้แน่ ยังไงก็ตาม ยิ่งมั่นใจเท่าไหร่ ก็ยิ่งใช้ประโยชน์ได้ง่ายเท่านั้น เหิม เขาเล่นอะไรนะยอมจำนนงั้นเหรอ รู้อยู่ว่าเรากำลังซุ่มยิง แต่ยืนหยัดที่จะโผล่ออกมา บ้าหรือไง วิ่งสิเว้ย บ้าเอ้ย เย่จิ้งเฉินเหรอ เป็นคุณนี่เอง ตายซะ เย่จิ้งเฉิน ย่า เฮ้ย ย่า ดูเหมือนว่าคุณจะอ่อนแอลงนะ คนที่อ่อนแอไม่สามารถเป็นหัวหน้าได้หรอก แต่ว่าฉันไม่คาดคิดเลยว่าคุณจะมาที่นี่ มันก็เกิดจากการใช้ลูกเล่นมากมาย เป็นแค่เรื่องตลกตลกของฉันน่ะ คู่ต่อสู้ของฉันคือคุณ จะเป็นไปได้ยังไงถ้าหากฉันไม่ใช้กลอุบายขึ้นมา ย่า ฮะ เฮ้ย ย่า ย่า เฮ้ย เย่จิ้งเฉิน คุณชนะแล้ว เพื่อปกป้องความวุ่นวายในเมืองจิงไห่ ร้านอาหารของไปหยุนจึงได้ถูกปิดกิจการอย่างรวดเร็ว และศพที่อยู่ภายในนั้นก็ถูกนำออกมาอย่างลับๆ เย่จิ้งเฉินกับกลุ่มของเขาในเวลานี้ รวมๆแล้วเราจะได้พื้นที่ที่เราเสียไปในอดีตกลับคืนมา ต้องขอบคุณเทียนเหมินที่ได้เสียสละพื้นที่จำนวนมาก ซึ่งแต่เดิมก็ถูกควบคุมโดยไปหยุน บาร์และห้องประชุมที่ถูกทำลายระหว่างการต่อสู้นั้น ก็แก้ไขและซ่อมแซมเสร็จแล้ว สามารถใช้งานได้ตามปกติ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมาคมเดซี่ ข้อมูลจากผู้รับผิดชอบในการสะกดรอยพวกเขา ปรากฏว่าไม่สามารถตามพวกเขาได้ทัน ไม่เป็นไร จากเหตุการณ์ครั้งนี้มันคงไม่จบลงง่ายๆแน่ จิ้งเฉิน สหายต่างชาติของคุณล่ะ เป็นยังไงบ้างเหรอ พวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับลอบสังหารลั่วหมิงไห่ อย่างไรก็ตาม พบเขาแล้วหรือยัง ฉันได้มอบหมายให้สมาคมจิ้งจอกจัดการคนทรยศแล้ว และฉันก็ยังได้ปลาตัวใหญ่ระหว่างทางหนึ่งตัวอีกด้วย ปลาตัวใหญ่งั้นเหรอ เว่ยหลิงเซา พี่ชายของเว่ยเซียนเจ้ายังไงล่ะ เว่ยหลิงเซางั้นเหรอ เว่ยหลิงเซา หัวหน้าสมาคมเทียนซิน แม้ว่าจะเป็นสมาคมกลุ่มวัยรุ่นยุคแรกๆ ที่ถูกขับออกจากเมืองด้วยการปราบปรามของรัฐบาล แต่ก็ยังมีกองกำลังหลงเหลืออยู่ในเมือง แล้วพวกเขาก็ยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสมาคมอื่นๆอยู่เสมอ สมาคมมาเฟีย กับสมาคมเดซี่ ก็เป็นหนึ่งในสมาคมในอันดับต้นๆของโลก หากเว่ยหลิงเซารู้ว่าน้องชายของเขาถูกจิ้งเฉินฆ่าตาย เขาจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อแก้แค้นแน่ ด้วยตอนนี้เกรงว่าสมาคมของเราจะต่อกรด้วยยาก เดิมทีเราจะสร้างความสัมพันธ์กับสมาคมเดซี่ แต่สมาคมมาเฟียก็โผล่ขึ้นมา ตอนนี้ก็ยังมีสมาคมวัยรุ่นโผล่ขึ้นมาอีก มันเหมือนกับการก่อสงครามโลก ระหว่างแม่น้ำกับทะเลสาบ สงครามจิงไห่ในปัจจุบันนี้เทียบไม่ได้เลย หากเราต้องเริ่มสงครามจริงๆ พวกเราต้องเสร็จเขาแน่ หากเป็นการต่อสู้กับสมาคมเทียนซิน พวกเราก็ไม่มีโอกาสชนะ แล้วตอนนี้ก็ยังมีสมาคมมาเฟียกับสมาคมเดซี่ที่ร่วมมือกัน เราจะสามารถจัดการกับพวกเขาได้งั้นเหรอ คุณคงไม่ได้หมายถึงปล่อยให้สมาคมใหญ่ๆทั้ง3สมาคมนั้นต่อสู้กันเองหรอกใช่ไหม ก่อนหน้านั้นเราจะต้องมั่นใจก่อนว่ารั่วหมิงไห่จะต้องถูกฆ่าตายแล้ว แล้วสมาคมมาเฟียก็จะเข้ามาในเมืองจิงไห่แน่นอน คุณเป็นผู้รอบรู้ได้รู้จักสมาคมมากมายทั่วโลก ดังนั้นหาทางติดต่อเพื่อขอความร่วมมือที เสี่ยวหู คุณมีหน้าที่รับผิดชอบการฝึกฝนพี่น้องในสมาคมให้แข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะได้รับมือกับการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง อูหยาง คุณมีหน้าที่รับผิดชอบธุรกิจของเราทุกอย่าง เร่งให้พัฒนาเพิ่มขึ้นโดยเร็วที่สุด แล้วก็รับสมัครกำลังพลเพิ่มเติม เสี่ยวหลง คุณยังคงสืบหาข้อมูลสมาคมเดซี่ แล้วก็หาข้อมูลลั่วหมิงไห่ให้กับมาธาและคนอื่นๆ เพื่อที่จะช่วยพวกเขากำจัดลั่วหมิงไห่ให้เร็วที่สุด ส่วนฉันอยากจะพักผ่อนสักครู่ จะกลับไปหาหลงหลงของฉัน ตั้งแต่ที่ฉันกลับมายังไม่เจอหลงหลงเลย ฉันคิดถึงเธอมาก ฉันเดาว่าเธอคงกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของฉันอยู่แน่ จิ้งเฉินไม่ต้องห่วง คุยธุระกับพวกเราก่อน ฮัลโหลหลงหลง ฉันชื่อเสี่ยวหลงนะ ฉันอยากจะบอกคุณว่าจิ้งเฉินกำลังไปต่างประเทศ และเขาจะไม่ได้กลับมาประมาณ1 ปีครึ่ง พวกเราทุกคนกำลังทำงาน ฉันรู้ว่าคุณต้องการพักผ่อน และฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น อะไรกัน ปล่อยฉันนะ ไม่มีใครสามารถห้ามให้ฉันไม่ให้กลับไปหาหลงหลงได้ หุบปากเดี๋ยวนี้เลย เสี่ยวหลง ฉันไม่เชื่อหรอกว่าหลงหลงจะไม่รอฉันกลับบ้าน สิ่งที่คุณกำลังสืบอยู่เป็นยังไงบ้าง
เย่จีค่ะ ชิงจีค่ะ นี่เป็นข้อมูลคุณเหวย ได้โปรดตรวจสอบดูก่อน
เย่จิ้งเฉินเหรอ เขาเคยเป็นทหารรับจ้างใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เย่จิ้งเฉินและกองทหารรับจ้างที่เขาเคยสังกัดอยู่ ได้บุกโจมตีร้านอาหารไปหยุน เพื่อฆ่าเหล่าพี่น้องไปหยุนงั้นเหรอ ฉันรู้ถึงความแข็งแกร่งของทหารรับจ้าง แต่นี่ไม่ใช่ต่างประเทศ พวกเขากล้ายิงกันในเขตเมืองได้ยังไง หรือว่าได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลงั้นเหรอ พิจารณาจากข้อมูลที่ได้มา รู้สึกว่าทหารรับจ้างกับเจ้าหน้าที่รัฐต้องร่วมมือกันแน่
ข้อมูลถัดไปจากเย่จิ้งเฉิน คือผู้หญิงที่มีชื่อว่าหลี่หยาน เธอเป็นคนของตระกูลของสี่นายพลที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศ เราสงสัยว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเย่จิ้งเฉิน
การสนับสนุนจากภาครัฐงั้นเหรอ ยังไงก็ตาม มันก็เพียงพอแล้วจากข้อมูลที่ได้มา ฉันก็คงจะโทษน้องชายที่ไร้ประโยชน์ เพราะไม่สนใจอะไรเลย มัวแต่เกียจค้านไร้สมอง มีเรื่องกับสมาคมอื่นไปทั่ว ถึงได้มีความผิดถึงตายไงล่ะ พี่น้องไปหยุนคนที่มีชีวิตรอด พวกเขากำลังทำอะไรอยู่
บางคนก็ลี้ภัยไปที่สมาคมเทียนเหมิน บางคนก็ยอมจำนนต่อจิ้งเหมา ส่วนที่เหลือก็รวมตัวกันเพื่อรอโอกาสโจมตีกลับไป แต่ในปัจจุบันพวกเขาแข่งแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้ากัน พวกเขาจึงได้สู้กันเอง บางคนก็ถูกจับไปแล้ว
นี่พวกเขายังทะเลาะกันอยู่อีกงั้นเหรอ พวกปัญญาอ่อนเอ้ย รวบรวมคนทันที พาฉันไปที่นั่น ไปพบพวกสวะนั่นหน่อย ฉันอยากจะเห็นสภาพพวกที่ไร้ประโยชน์นี่ว่ามีมากน้อยแค่ไหน รับทราบ ตั้งแต่ที่ฉันกลับมาจิงไห่ก็มัวแต่ยุ่งกับสมาคม ยังไม่มีโอกาสได้กลับมาเลย ฉันไม่รู้เลยว่าเจ้าชินกับคนอื่นๆเป็นยังไงบ้าง ครั้งสุดท้ายที่ฉันกลับมาที่นี่ก็เมื่อไม่กี่เดือนก่อน ซึ่งก็เป็นตอนที่ฉันถูกจับในฐานะฆาตกร หลังจากนั้นฉันก็ต้องไปโตเกียวเพื่อสะสางข้อข้องใจ และก็ได้เกี่ยวพันกับเรื่องต่างๆอีกมากมายจนเกือบถึงปี
เข้าไม่ได้งั้นเหรอ จิ้งเฉิน
หลงหลง
กลับมาแล้วเหรอจิ้งเฉิน
ฉันกลับมาแล้ว ที่นี่ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ แล้วเฟยเฟยกับคนอื่นๆล่ะ ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่คนเดียว
คุณฉินก็มัวแต่ยุ่งอยู่ที่ร้าน กลับบ้านดึกทุกวันเลย ส่วนเฟยเฟยก็ออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดทุกวัน ดูไม่ค่อยดีเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่า
อาจจะเป็นเพราะงานยุ่งมาก เลยไม่มีเวลาพักผ่อนเท่าไหร่หลงหลง
นอนพักสิ อย่าขยับ
ขอโทษนะ ที่ก่อนหน้านี้ฉันจากไปโดยไม่ได้บอกลาเลย
อืม
แล้วฉันก็ยังไม่ได้โทรหาเธอมานานมากแล้ว
อืม
หลังจากที่ฉันกลับมาที่นี่ก็ไม่ได้รีบมาหาเธอเลย แล้วก็ยังพาผู้หญิงคนอื่นมาด้วย
อืม
ฉันขอโทษจริงๆนะ หลงหลง
แค่กลับมาได้อย่างปลอดภัยก็ดีแล้ว
ฉันสาบานว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ทิ้งเธอไปอีก หลงหลง
อืม ฉันเชื่อ หลายวันต่อมา
ยินดีต้อนรับคุณคิงบูธ ตีเฟิงไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ได้ยินมาว่าจิงไห่เป็นเมืองที่ดี ได้เห็นแล้ววันนี้ดูมีชีวิตชีวาเชียว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ฉันจะพาคุณไปพบกับประธานก่อน แล้วค่อยมาดื่มกันเล็กน้อย หลังจากคุยธุระเสร็จ งั้นนำทางได้เลย
ชาค่ะ
ฉันขอแนะนำนะ นี่คือเย่จิ้งเฉินประธานสมาคมจิ้งเหมา เป็นน้องชายที่แสนดีที่สุดของฉันด้วย จิ้งเฉินนี่คือคุณคิงบูธลูกชายคนที่สองของตระกูลมาเฟียบูธ โอ้ ชื่นชมมานานมากแล้ว ยินดีที่ได้รู้จัก ได้ยินตำนานของตระกูลบูธมาตั้งนานแล้ว วันนี้โชคดีมากเลย ที่ได้พบกับลูกชายคนที่สองของตระกูลบูธ คุณเย่ช่างเป็นคนสุภาพ ฉันเคยได้ยินชื่อ นักฆ่าของหยุนหลง และฉันก็ได้ยินว่าสมาคมเดซี่ก็อยู่ในเมืองจิงไห่ด้วย ฉันก็เลยสงสัยว่าคุณเย่ต้องการจะร่วมมือกับเราในเรื่องอะไรกัน รับรองว่ามันไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ฉันกำลังตั้งตารออยู่เลย
ตัดภาพมาที่บ้านของลั่วหมิงไห่
อะไรนะ คุณฆ่าลั่วหมิงไห่เหรอ
ใช่แล้ว เคสใช้ประโยชน์จากการหลบหนีของลั่วหมิงไห่ ได้ยิงหัวของเขาแล้ว ตอนนี้พวกเราถูกล้อมโดยทหารของลั่วหมิงไห่ ต้องการความช่วยเหลือจากเธอด่วนนะ
ฮั่นหลิน
ตอนนี้ฮั่นหลินถูกยิง และอยู่ในภาวะวิกฤต โปรดมาช่วยเราที
เข้าใจแล้ว รอสักครู่ กำลังเสริมจะไปถึงในไม่ช้า ฉันมอบภารกิจนี้ให้คุณ เสี่ยวหู พวกเขาต้องการความช่วยเหลือด่วน ฉันเพิ่งบอกเสี่ยวหูไป เขากำลังพาคนออกไปช่วยเหลือโดยด่วน <laughs> ความงามในเมืองจิงไห่นี่ช่างเป็นพลังที่สดชื่นจริงๆ ขอแค่คุณพอใจก็พอแล้ว คุณคิงบูธต่อไปก็เรียกฉันว่าคิง เพราะตอนนี้เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันแล้วคุณเย่ ยังไงก็ตาม ฉันเพิ่งได้ยินข่าวรั่วหมิงไห่ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ดูเหมือนว่าข่าวจะเล็ดลอดไปถึงหูคุณจนได้ เมื่อเร็วๆมานี้ ฉันได้รับข่าวจากผู้บัญชาการกองทหารรักษาเมืองจิงไห่ เขาส่งข่าวมาบอกว่าลั่วหมิงไห่ถูกลอบสังหารโดยทหารรับจ้าง โอ้ ทหารรับจ้างเหรอ นอกจากนี้ก่อนหน้านี้ฉันได้ยินมาว่า มาเฟียตระกูลบูธมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับองค์กรเสือดำ ตามที่คิดไว้ ใครบางคนในหน่วยข่าวกรองของคุณทำงานได้ดีมาก คุณเย่ ใช่แล้ว เราได้ส่งทหารรับจ้างไปลอบสังหารลั่วหมิงไห่เพราะเขากับสมาคมเดซี่นั้นอาจจะร่วมเป็นพันธมิตรกันก็ได้ มันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราที่ต้องการความสงบสุข แต่ฉันก็ไม่คาดคิดเลยว่า ผู้บัญชาการจะถูกลอบสังหารโดยง่าย จากหนึ่งในทหารรับจ้าง มันเกี่ยวกับความร่วมมือเหรอ แน่นอน แค่มีเงินก็ร่วมมือกันได้ ฉันไม่ขัดข้อง คิดว่าไงล่ะ ปล่อยให้แก๊งสามชาติทะเลาะกันไปก่อน เราจะใช้โอกาสนี้เพื่อเปิดฐานลับอีกสัก2-3แห่ง แล้วฝึกฝนความแข็งแกร่งของเราอย่างลับๆ เราจะเปิดเผยตัวเมื่อเราฝึกสำเร็จ แต่ฉันอยากจะเตือนคุณว่า แม้จะให้แก๊งสามชาติสู้กันเองจนตาย แต่มันก็คือการเล่นกับไฟ หากคุณไม่ระวังคุณอาจจะเผาตัวเองได้ โอ้ ชีวิตมันต้องสู้ หากคุณเล่นได้ดี จิ้งเหมาก็จะส่องแสงไปทั่วโลก เหมือนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว แต่ถ้าเล่นไม่ดี มันก็จะตกลงมาอายุสั้น เหมือนกับดาวตกในทะเลดาวไม่ใช่เหรอ โถ่เว้ย ยังไงคุณก็เป็นหัวหน้า เราจะทำเต็มที่แบบที่คุณบอก ถ้าแย่ที่สุดก็คือ พี่น้องของเราก็ต้องไปก่อกวนที่ยมโลกแล้วล่ะ จิ้งเฉิน ฉันเพิ่งได้ข่าวว่าเว่ยหลิงเซากลับมาที่จิงไห่เมื่อไม่กี่วันก่อน ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เขาไม่เพียงแต่รวบรวมคนของสมาคมไปหยุน แต่ยังเพิ่มและฟื้นฟูไปที่เขตทางตะวันออกทั้งหมด แต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่แย่ที่สุด หมาจุนเจียก็ได้เผยตัวออกมาเช่นกัน เขาและสู้หลีตีได้ติดต่อกับเว่ยหลิงเซาแล้ว ดังนั้นสรุปว่าเว่ยหลิงเซาได้คว้าโอกาสนั้นไว้แล้วล่ะ วางแผนล่วงหน้า เคลื่อนย้ายกำลังหลักและทรัพย์สินของเราให้เร็วที่สุด ตอนนี้เราต้องรักษากำลังของเราไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมในการต่อสู้ เข้าใจแล้ว ฉันจะรีบทำทันที หากสถานการณ์เปลี่ยนให้รีบบอกคุณคิงทันที ว่าตอนนี้พวกเขาได้เริ่มลงมือกันแล้ว เข้าใจแล้วล่ะ ไม่เพียงแต่แก๊งสามชาติสามแก๊งใหญ่เท่านั้น ยังมีหมาจุนเจียที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดูเหมือนว่าเมืองจิงไห่จะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นอีกครั้งแล้ว